พี่บรรจงไปแล้วฮะพี่
อ่ามันมีคลิปวิดีโออยู่คลิปหนึ่งที่ ลงอยู่ใน YouTube เหมือนกันนะฮะ เป็นคลิปวิดีโอที่ทางเทศบาลตำบลด่านซ้าย ในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ยนะครับ เขาทำมาเป็นมิวสิกวิดีโอใช้ชื่อว่าผีตาโขนเต้นกังนัมสไตล์
อืม
ปรากฏอยู่ลงใน YouTube เนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าชาวบ้านที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยเขาไปเห็นเข้าเขาก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เขาบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมอะ
อืมใช่
ทำให้เสื่อมเสียประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับแล้วสถานที่ที่ไปถ่ายทำก็อยู่ภายในวัดโพนชัยแล้วก็ที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะครับ
โอ
เนี่ย
้
ชาวบ้านบอกว่ารับไม่ได้เพราะว่า เหมือนกับเอาเอา
เอาของดีของเราอ่ะ
เออมันมันมีหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยเป็นงานบุญงานประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปไปอิงกับกระแสนิยมต่างชาติ
อืม
นี่ก็เลย ให้สื่อมวลชนเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะ
อืมอืม
บอกว่าเทศบาลจะทำอะไรเอ๊ะทำไมไม่ถามชาวบ้านก่อนว่าชาวบ้านเนี่ยอยากได้แบบนี้หรือเปล่า
อืม
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเป็น
นี่ครับ
แล้วใครทำอ่ะคุณบรรจงข่าว
ทางเทศบาลเทศบาลตำบลด่านซ้ายเนี่ย
ทำเหรอเป็นคนจัดทำนี่เหรอ
เป็นคนจัดทำเลย
ตายแล้วความคิด
ลักษณะก็คือเป็นเนี่ยผีตาโขนประมาณสิบตัวเนี่ยมาเต้นท่ากังนัมสไตล์ตามสถานที่ต่างๆนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่อำเภอด่านซ้าย
อืมอืม
แล้วก็ปรากฏว่า
นี่ฮะ
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นเยอะนะฮะ
ใช่ฮะ
ก็เลยล่าสุดเนี่ยทางคุณสันติภาพเชื้อบุญมีนายกเทศบาลตำบลด่านซ้ายเนี่ยก็ออกมาชี้แจงให้ฟังแบบนี้นะครับ บอกว่าต้องการทำมิวสิกวิดีโอชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้คนรู้จัก ประเพณีวัฒนธรรมของคนด่านซ้ายคิดว่าไม่มีอะไรเสียหาย
อืม
ท่าเต้นก็เรียบง่ายไม่ได้หวือหวาอะไร อย่างเวลามีงานเทศกาลผีตาโขนทุกปีเนี่ยจริงๆผีตาโขนก็เต้นอยู่แล้วแต่ว่าเต้นตามจังหวะหมอลำหรือว่าบางทีเปิดเพลงฝรั่งก็มาเต้นกันนะก็ไม่เห็นมีใครจะบอกว่าไม่เหมาะสม
อืม อืมอืม
นี่ แล้วก็ยืนยันบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเทศบาลเนี่ยทำถูกต้องแล้ว
ครับ
นี่
อืม
แต่ว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกนะฮะอย่ามาอ้างอย่ามาอ้างว่าผีตาโขนเนี่ยที่ผ่านมาเต้นตามจังหวะหมอลำแล้วไม่เหมาะสมอันนั้นมันเป็นประเพณี
ครับ
นะมันเป็นประเพณีแล้วเที่ยวก่อนเนี่ยนะฮะงานผีตาโขนที่ผ่านมาก็เป็นงานบุญนะฮะแล้วเคยมีความคิดจะให้มีลานเบียร์อยู่ในงานบุญชาวบ้านก็ต่อต้านมาทีแล้วครั้งนี้มาอีกแล้วมาแนวนี้อีกแล้วนะคุณถาวรเชื้อบุญมีนะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าผีตาโขนเนี่ยเป็นประเพณีวัฒนธรรมหนึ่งเดียวในโลก
อืม
สืบทอดมาจากปู่ย่าตายายจนถึงปัจจุบัน สี่ร้อย กว่าปีต้องมาติดภาพลบในแนวสมัยใหม่แล้วต่อไปใครจะมารักษาประเพณีวัฒนธรรมของเรานะครับไม่เหมาะสมเป็นอย่างมากที่จับผีตาโขนมาเต้นใส่เพลงเกาหลีเรามีเอกลักษณ์เป็นของเราเองทำไมไม่เอาวัฒนธรรมประเพณีของเราไปเผยแพร่อย่าไปเอาค่านิยมต่างชาติมาใช้
ครับ
นี่นะฮะ
นี่แหละคือถ้าเกิดเต้น เป็นจังหวะเพลงของเราเนี่ยนะ
เออ
แต่อาจจะภาคอื่นเนี่ยอาจจะไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นของประเทศอื่นไง
ของประเทศอื่นไปเลย
นี่นะ